สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้านักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็มาเจอกับผมในช่องตกกับตาล Street Fishing นะครับ ก็วันนี้อยู่กันที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ พอดีพาแฟนกลับมาที่บ้านเขานะครับ ที่นครสวรรค์นะก็เลย ออกมาตกปลานะครับ มาหาตกปลาแม่น้ำดูนะครับวันนี้ก็อยู่กันที่คลองชื่อคลองว่าคลองอนุสาสาสนันนะไม่แน่ใจว่าผมเรียกผิดหรือเปล่าถ้าผมเรียกผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็วันนี้ที่จะมาหาปลาเราจะมาหาปลาเป็นแม่น้ำนะเป็นคลองชลประทานนะครับ ก็ ผมเอามา2อุปกรณ์นะวันนี้นะเป็นอุปกรณ์ที่1เลยผมไม่เคยเล่นเลยนะแล้วผมอยากเล่นดูนะครับก็เป็นชุด Tanago นะครับ Micro Fishing นะครับเป็นการตกปลาเล็กนะก็เดี๋ยวเราลองดูกันอุปกรณ์มีอะไรบ้างแล้วอีกอันหนึ่งผมก็เอาชุด UL มานะครับเป็นคัน38นะครับก็ มาตีปลอมนี่แหละครับเดี๋ยวลอง ตีปลอมมันดูสักนิดนึงก่อนนะครับหาปลาแล้วถ้ามันไม่มีจริงๆก็เลยเราค่อยเปลี่ยนมาตก พวกปลาเล็กนะ micro fishing นะครับ Tanago นะก็เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับผมตอนนี้ก็มานะครับก็เป็นนี่ชุด Daiwa นะครับ UL นะครับคันแต่วันนี้ผมลอกเบอร์ใหญ่ 2005 นะครับเป็นรูเบียสปี 15 นะคันเป็น38 ออตโก RV นะครับ แล้วก็จะเป็นเหยื่อปลอมทั่วไปนะ เหยื่อ UL นั่นก็ดีปัก อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นซิ่ว เดี๋ยวจะลองหาปลาในแม่น้ำเนี่ยครับบรรยากาศแม่น้ำก็ประมาณนี้เป็นอนุสาวรีย์ศาสนานะเป็นคลองชลประทานนะครับน้ำมันไหลตลอดเวลานะครับ ผมก็อยากจะเจอปลาล่าเหยื่อสักชนิดนึงนะจริงๆตั้งใจอยากได้ปลากระสูบนะถ้ามันหาไม่ได้จริงเดี๋ยวค่อยมาตก Tanago นะครับก็เดี๋ยวลองดูอุปกรณ์ Tanago นะ อุปกรณ์ Tanago ก็จะมีเนี่ยครับปาปริก้ามันไม่เกี่ยวนะมีน้ำเปล่า <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเอา อุปกรณ์ Tanago ก็จะมีคันนะครับเป็นคัน Tanago นะ คัน micro fishing นะครับ อุ้ยเฮียลอก อะไรวะนี่คันนี่ครับ คันเป็นคัน micro fishing เดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะครับแล้วก็จะมี อันนี้อุปกรณ์ Tanago นะครับ ที่ใส่เหยื่อที่บีบเหยื่อทุ่นตะกร้อไม่ใช่ตะทุ่นตะกร้อชุดสายหน้านะประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีเหยื่อ Tanago ครับผมสั่งมาเป็นชุดเลยนะอันนี้เป็นชุดทดลองนะครับชุดลองเล่นแล้วก็อันนี้เป็นที่ใส่ปลา นะเดี๋ยวลองหาสักนิดนึงก่อนนะครับงาน UL นะ จริงๆอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่น Tanago ตรงนี้แล้วก็ขยับไปเรื่อยๆเพราะวันนี้เรามีเวลาประมาณ2ชั่วโมงนิดๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวลองดู โดนครับ โดนครับโอ้โหปลาอะไรวะเนี่ย <laughs> ปลาอะไรครับอันเนี้ย เขาเรียกปลาอะไรอ่ะ อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะว่าเรียกปลาอะไร <laughs> เอาละครับงาน UL นะแม่น้ำ ครับตัวแรกของวันนี้นะ สุดยอดเลยอ่ะ โอเคครับ ไปเดี๋ยวลองหาตัวกันต่อ ที่มีปลากัดนะครับน่าจะเป็นในตัวเดียวกับ พันเดียวกับปลาเมื่อกี้นะครับ พันเดียวกันเลยนะเห็นขึ้นมาเป็นข้างเงิน เหมือนกันเลยนะ โอเคก็ ตั้งแต่ลองเล่นมานะโดนปลากัดอยู่2ที่นะครับงานนี้งาน UL เดี๋ยวลองเล่น Tanago เลยนะเดี๋ยวหย่อนแถวๆเนี้ยลองดูว่ามันจะมีฝูงปลาเล็กเข้าไหม นะครับ ไปลองเล่น Tanago ดูถ้าไม่มีตรงนี้เดี๋ยวเราก็ขยับจุดกลับไปตรงสะพานที่เรามานะครับ แล้วก็ลองหากันดูจริงๆฝั่งนู้นก็นั่งได้นะฝั่งนู้นก็สวยนะครับ ก็ไม่เป็นไรฝั่งนู้นไม่พี่นาเขาตกปลาเขานั่งกันอยู่เดี๋ยวลองหาแถวเนี้ยเนี่ยปลาเล็กแถวเนี้ยนะครับ Tanago โอเคครับไป ก็นี่ ลองเล่น Tanago ดูวิธีเล่น Tanago ครับอันนี้ก็จะเป็นชุดคันนะเป็นชุดเริ่มต้นนะครับ ชุดเริ่มไม่กี่บาทเองนะมันจะเป็นคันเหมือนคันตกกุ้งเนี่ยแหละครับ feel เหมือนคันตกกุ้งนะใช้คันตกกุ้งก็ได้นะ คันมันจะอ่อนๆหน่อยนะลองดูครับ แล้วก็ชุดสายหน้านะ ชุดสายหน้ามันก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ผมก็ไม่เคยตกครั้งแรกเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงเดี๋ยว อ่ะงั้นเอาชุดนี้เลยไหมทุกคน หรือจะชุดไหนดี ลองดูก่อนที่ลองดูก่อนสิ นี่ก็ได้อันนี้ก็ได้ครับนี่มีทุ่นมานะ นี่มันจะมาเป็นชุดอย่างนี้เลยนะครับ ชุดที่แบบเขาเรียกว่าฝึกตกนะ ชุดไม่ได้ฝึกมันเขาเรียกว่ามันเป็นชุดสำหรับมือใหม่นะครับชุด Tanago มือใหม่นะ มันก็จะมีตัวรูดมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเอา ปลายสายนะครับ มันจะมี stopper อยู่ เราอ้าออก แล้วก็เอานี่เข้าไปนะครับ ก็รูด stopper เก็บ ฝึกแค่นี้ก็อยู่ละ ชุด Tanago เรา เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมลองตั้งหน่อย อุ้ยปลาตอดเต็มเลย เอาละ <laughs> นี่เรียบร้อย ส่วนเหยื่อนะครับ ก็ ใช้เป็นเหยื่อสูตรนะครับนะ เป็นของ Tanago โดยเฉพาะน่าจะใช่นะครับ เป็นเหยื่อสูตรของ Tanago นะโดยเฉพาะ วิธีผสมก็ประมาณนี้ ใส่2ถ้วยพอละ มันก็บีบนะครับเก็บนี่ปลาซิวน่าจะเป็นปลาซิวนะผมไม่รู้ปลาอะไรแล้วเรียกไม่เป็นเหมือนกันเต็มเลยนะ นี่ครับผสมเหยื่อก่อน โอเค มัน เหนียวๆแน่นๆนะครับ จับดูสิเป็นไง โอเค ได้แล้วนะครับก็เรียบร้อยนะ โอ้ยกลิ่นแรงมากเลยนะเหยื่อ <laughs> แต่กลิ่นมันหอมๆดีนะมันหวาน กลิ่นเหยื่อมันหวานๆดีนะครับ เสร็จปุ๊บนะก็จริงๆอะใช้ ผมมาแปลงนะครับใช้เป็นหลอดสลิงเนี่ยนะครับ ใส่เข้าไปในเหยื่อนะ แล้วก็บีบนะหรือจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ย เหยื่อใส่เข้าไปในนี้นะแล้วเราก็บีบ ปุ๊บเหยื่อมันจะออกมาตังรูเล็กๆนะครับประมาณนี้แต่ผมว่าผมใส่สลิงดีกว่า สลิงก็ซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปเลยนะร้านยานะครับ5 บาทนะ หลอดนึงเดี๋ยวผม ห้อยก่อนนี้ แย่งกินแย่งกิน เอาละกูได้ปลาแล้วนี้ปลาซิว ลองดู นี่ เข้าในหลอดเรียบร้อยแล้วก็กดเข้าไปเลย หลอดสลิงนะกดเข้าไปเลย สุบนี่ครับมันก็จะออกมาเหยื่อมันจะออกมาในรูนะโอเค เรียบร้อยเราล้างก่อนนะ อุปกรณ์นะครับ Tanago นี่ลูกปลาเข้ามากิน ลูกปลาเข้ามากินเศษ Tanago เต็มเลย ผมแนะนำให้ล้างทุกครั้งนะครับ ใช้งานเสร็จล้างใช้งานเสร็จล้างนะครับ จะได้ไม่สกปรก นี่อุปกรณ์เราเรียบร้อยแล้ว Tanago ทานาโกะ ทานาเกะทานากะนะครับ โอ้ยจำตูด เอาหินว่างก่อน เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็น แหวนปลดปลานะ ผมก็ไม่รู้มันทำไงนะ น่าจะอย่างนี้ละมั้ง ใช่ไหม ใส่เข้าไป <laughs> เราก็ไม่เป็นนะครับ ก็ถ้วยเก็บเรียบร้อยนะอันนี้ก็ Tanago เราจะเริ่มแล้วนะครับ เอาละ เดี๋ยวเราตั้งทุ่นก่อน เราต้องตั้งให้ทุ่นมันไอ้นี่มากนะครับให้มันสูงเพราะว่า พอน้ำไม่ลึก โอเค วิธีใช้เหยื่อ นี่นะบีบเลย บีบเลยนะครับปื๊ดนะเหยื่อมันออกมาเป็นเส้นๆอย่างนี้ แจ๋วไหม DIY นะไม่ติดงาน DIY นะเพราะเหยื่อมัน ตะเบ็ดด้วย <laughs> ตะเบ็ดมันเล็กมากเลยนะครับ ลองดูที่ไม้แรกเป็นไงวะ เจอซิวควายตัวใหญ่เลย เอ้ยหลุด หลุดนะครับ <laughs> โอ้ลงไปกินเลย เอามันแล้วกูทีนี้ มันลุมกันกัดนะมันดูไม่ออกเลยครับว่าอะไรมันคืออะไร <laughs> มันไม่กลัวเราเบ็ดกันเลยพวกนี้ อีกทีดิ โอ้ยเอ้ยวัดไม่อยู่ เอ้ยวัดไม่อยู่แล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ยกู ทีนี้หาปลาตัวแรกจาก Tanago เลยนี่เป็นไงวะเนี่ย จะได้ปลาตัวแรกจาก Tanago ตาเบ็ดมันเล็กนะครับเพราะ สายตามันต้องดีด้วยนะ แล้วเกี่ยวเหยื่อเกี่ยวอะไรนะโอ้โหผมนี่แม่ง ตั้งแต่เลิกแทงลุกมาเนี่ยแต่ตรงสายตามันแย่เลย ตัวเฮียอะไรอยู่ข้างหลังเนี่ย เอาฝั่งไหนที่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอ้โหมึงดึงเหยื่อกูหมดแล้วกูว่า นั่นไง มันเยอะ <laughs> อีไม่ได้วัดเลยนะ แม่งกระชากไปเลย วัดไม่ทันมันนะ จะได้ไป Tanago ไหมวันนี้เรามาลองดูกันครับ ได้แล้วครับมาแล้วนี่ ตัวแรก <laughs> Tanago นี่ครับ ปลาอะไรปลาซิวเหรอ นี่ น่าจะเป็นปลาซิวนะครับตัวนี้ มาแล้วครับมาแล้วโอเค เดี๋ยวขอถ่ายรูปสักหน่อยครับ ไปครับ Tanago แก๊งสเตอร์ ไปแล้วต่อแล้วมาอีกตัวแล้วครับนี่ แต้มที่สอง จาก Tanago แก๊งสเตอร์นะครับ โอเคครับ หาต่อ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  ตึงครับ อุ้ยปลาอะไรอะ ปลาอะไรไม่รู้ครับโอ้โหตัวนี้ตึงนะ ไซส์ดีตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ไซส์ดีนะ นี่ ถ่ายรูปสักหน่อยจ้ะถ่ายรูปสักหน่อยสิ ครับแก๊ง Tanago ไปครับ หาต่อหาต่อ มาแล้ว โอ้โหตัวนี้เล็กมากนะ ดูดิ เล็กแบบเล็กจัดเลยตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย เล็กกับเล็กเกินเลยตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยครับ อุ้ยหลุดโอ้โหตัวนี้ตึง โอ้ตัวนี้ตึงจัดเลยครับ เสียดาย ตัวนี้ตึงจัดเลยนะ แต่ Tanago นี่เขาเน้นตกปลาเล็กนะครับไม่ได้เน้นตกปลาใหญ่ พูดถึงตัวเมื่อกี้ไซส์ดีนะตึงตึงเปี้ยเลยนะตัวเมื่อกี้ ตัวนี้ตึงครับ ปลานิล เฮ้ย ปลานิลนะ ตัวนี้ โอ้ตัวนี้ตึงเลย <laughs> ตัวนี้ไซส์ดีนะปลานิล มาไงวะเนี่ย โอ้ไซส์ดีจัดนะ โอ้ยโอ้โหเลยคันเบ็ดงอเลย โอเคครับถ่ายรูปก่อนโอเคครับนะวันนี้ก็ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับนี่ก็5 โมงแล้วนะ วันนี้ออกมาได้แป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวพอดีเดี๋ยวต้องพาแฟนไปเดิน งานเจ้าแม่ตรงตะคีนะครับแล้วก็ พอได้สนุกนะครับวันนี้นะมาลอง Tanago ดูครั้งแรกนะครับไม่เคยตกมาก่อนนะ Tanago ก็ สนุกมากนะครับก็ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะไปตกปลาอะไรนะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย